อย่าปากเด้อแป๊บนึง สวัสดีครับ วันที่ 1 มิถุนา64นะครับ เป็นสูตรเป็นแนวทางลงไว้ให้แล้วนะครับ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะครับ เป็นสูตรเป็นแนวทางนะครับ วันที่ 1 มิถุนายนนะครับ64นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นสูตรเป็นแนวทางนะครับ เราจะซื้อตรงๆก็ได้นะครับ 29 30 41 41 52 63นะครับ เด่น 7นะครับ พร้อมด้วยสมุนไพรคาวตองขาวตะวันเฮิร์บนะครับ อย่าลืมก็แล้วกันใครอยากดูแลสุขภาพนะครับ ของท่านดร.ประวิตรสายจันหอมนะครับ สมุนไพรคาวตองขาวตะวันเฮิร์บนะครับ อย่าลืมแล้วกันราคาข้างขวด 1,200 บาทนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวนี้วินาทีนี้จัดส่งให้ฟรีราคา 900 บาทนะครับ พร้อมกับสูตร